ตื่นมาก็สิบเอ็ดโมงแล้วอะทำเรื่องอีก
Und da kann man dem Druck entgegengehen.
ครับกดดันเป็นธรรมดานะครับ เรื่องการแข่งขันก็ต้องเป็นความกดดัน แต่เราก็ก็ก็ทราบดีว่าจะจะมีอะไรนะครับ แล้วก็ทำงานอย่างละเอียดรอบคอบตั้งแต่การเข้าค่ายในวันแรก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราทำการบ้านดี ทำงานต่อเนื่องนะครับกับลูกทีมแล้วก็กับสตาฟโค้ชเพราะฉะนั้นเรื่องความกดดันไม่มีปัญหาครับ
Davon aus, dass wir gewinnen. Ja, aber es wird sehr schwer, ist nicht so einfach.
ครับเป็นเกมที่หนักอย่างแน่นอนนะครับในการเจอกับมาเลเซียเล่นในบ้านมาเลเซียเป้าหมายของเราคือสามแต้มแน่นอน แต่มันจะเป็นสามคะแนนก็ได้ หรืออาจจะเป็นหนึ่งคะแนนก็ได้นะครับ แต่เราจะทำผลงานที่ดีเพื่อกลับมาที่บ้านเราครับ
Im Moment haben wir gar keinen äh, angeschlagenen Spieler. Das heißt, dass äh, der Physiotherapeut, äh, dass der Fitnesscoach sehr gut gearbeitet hat. Und ähm,
ครับเราเตรียมรับมือในเรื่องนี้เป็นอย่างดี เพราะเราทราบว่าการเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์นั้น การบาดเจ็บจะเป็นปัจจัยสำคัญในการที่จะทำให้เข้าสู่ความสำเร็จได้หรือไม่ ซึ่งเรื่องนี้เราก็ได้เตรียมตัวด้วยการ จัดโปรแกรมการฝึกซ้อม step by step ให้ดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วเรามีทีมงานที่ที่เข้มแข็งนะครับ ทั้ง fitness coach แล้วก็เรื่องของนักกายภาพบำบัด ซึ่งก็มีการวางแผนกันทุกวัน แล้วก็ทำให้ลูกทีมเรานั้นสมบูรณ์ขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ กับโค้ชวินนี่มองว่าเป็นโอกาสสำคัญครับ นี่คือนี่คือสิ่งที่กระตุ้นของเราเป็นอย่างดีนะครับทำให้ทีมนั้นมีความฮึกเหิมในการที่จะสู้แล้วก็ทำผลงานดีความกดดันนั้นต้องตกอยู่ที่เจ้าบ้านครับเพราะแฟนบอลนั่นแหละครับจะกดดันทำให้เขาต้องต้องต้องอยู่ในสถานการณ์ที่บีบคั้นที่ต้องต้องต้องทำให้เหนือกว่าทำให้ดีกว่าทำให้ชนะนะครับ ซึ่ง ความกดดันตรงนี้แหละเราใช้เกิดประโยชน์สำหรับทีมของเราในการที่จะทำให้ผลงานออกมาดีในสองนัดที่เรามีในการทำการแข่งขันกันครับ